ค่ะท่านผู้ชมนะคะเราก็มาต่อกันนะคะ เลขเซียนเซียนนะคะท่านผู้ชมเนาะโอ้เลขเซียนข่อยอ่างวดนี้ผลที่ออกนะคะศูนย์ สี่สามไปออกข้างหน้าหมดเลยนะคะท่านผู้ชมเลขของเซียนเนาะนะคะ มีเซียนไหนนะคะเข้าเข้านะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวไปดู ต่องวดนะคะนี้เป็นงวด งวดวันที่ยี่สิบสามนะคะเลขเด่นนะคะยังไม่หมดนะคะ มีเซียนไหนนะคะท่านผู้ชมเนาะโอ้ยเซียนดวนเป๋นะคะท่านผู้ชม อ่าเซียนใบหลุดนะคะ เซียนใบเอ่อ เซียนใบหลุดนะคะท่านผู้ชมมีเลขมีเข้าเข้าเลขเด่นก็มีของ อ่าดวนเป๋ที่เข้านะคะมีดวนเป๋ให้เด่นสองนะคะเพิ่นเจาะ ไม่มีสองหกนะคะท่านผู้ชมเซียนบริจอสองหกนะคะเพิ่นเจาะสองสามนะคะ สรุปโค้งสุดท้ายกับบ่เขานะคะท่านผู้ชมสรุปโค้งสุดท้ายของแอดมินนะคะเจาะ เลขออกบ่อยสองเจ็ดสี่สามสองสามพลาดไปนะคะท่านผู้ชมขอโทษขออภัยเด้อนะคะ ก็มีเซียนใหม่อีกเซียนหนึ่งนะคะที่เขาเลขเด่น โอ้เดือนปีเลขคนเขาเลขเด่นเนี่ยเซียนเซียนใหม่ก็ให้เด่นสองรองห้านะคะมาบ่เขานะคะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้มีเซียนไหนเข้าบ้างนะคะ อ่าหลุดไปนะคะหลุดไปเกือบทุกเซียนแล้วท่านผู้ชมเขาจะเลขเซียนเลขเด่นนะคะโอ้สงสารเซียนใบขอเนาะท่านผู้ชม เราก็ ความสามารถเนาะท่านผู้ชมก็ ขอโทษขออภัยนะคะแทนเซียนเซียนเด้อนะคะผิดพลาด เป็นแค่แนวทางนะคะท่านผู้ชมเนาะ เราก็มาต่องวดกันนะคะเลขเด่นชุดเด็ดนะคะอันนี้เป็นเลขเด็ดชุดเด็ดนะคะหวยลาวต่องวดวันที่ สามเอมินก็จะไปเจาะสรุปโค้งสุดท้ายนะคะอีกที่หนึ่งนะคะว่าเลขมันจัดมันจะมาแนวทาง วิเคราะห์หวยนะคะ แนวทางตัวเลขที่น่าจะมานะคะงวดที่ผ่านมากับผาดไปนะคะ ผลออกสี่สามสองหกสามสามไปออกข้างหน้าหมดเลยเลขเซียนนะคะคุณผู้ชมเนาะเขาตัวเลขเด่นนะคะ ส่วนแนวทางของ ด้วนเป๊ะนะคะ สี่งวดติดเลขเด่นไม่เคยผ่านนะคะงวดที่ห้านะคะเราก็รอลุ้น เซียนใหม่พร้อมเนาะนะคะ ส่วนน้องจ้าก็รุดไปนะคะน้องจ้ากระใจอันนั้นแล้วนะคะคุณผู้ชมอ่ะ เป็นกำลังใจให้เซียนเซียนเหมือนเดิมนะคะ เลขเด่นเดี๋ยวนะผู้ชมเด้อนะคะ อ่างวดวันที่ยี่สิบสามนะคะ หวยจะมาหนึ่งบอนะอ่าเลขเด่นนะคะหวยจะมาบอนะคุณผู้ชม อ่ะเลขเด่นก่อน บอกผิดนะคะ อ่า สี่ห้าหกสามเก้าสี่นะคะเขียนยังไม่หมดนะคะ อ่าสี่ห้า หกสามนะคะเก้าสี่ นะคะนี่ก็จะเป็นตัวเลขเด่นนะคะแอดมินคัดออกมาจาก อ่าหวยวันจันทร์เลขล็อกกำลังวันวันจันทร์มีสามมีหนึ่งมีสี่มีเก้านะคะผู้ชม ส่วนตัวเด่นๆก็คือสองสี่นะคะ เอาเอาเอาสามเก้านะคะสองสี่แล้วก็สองหนึ่งนะคะ สองหนึ่งนะคะแล้วก็มันไม่ชัดเนาะนะคะ และสองสี่สามเก้านะคะ ตัวรองมีสี่ห้าหกสามเก้าสี่ อันนี้ชุดเด็ดหวยวัน ตรงกับวันจันทร์นะคะท่านผู้ชมนะคะ ชื่นชอบก็ตามนะคะเราไม่ชอบเราก็ผ่านบ่เลขบ่เขาตาก็ก็ข้ามไปนะคะอันนี้ก็เป็น แนวทางนะคะ เรามาดูกันของของน้องจ๋าเพิ่นว่าจะให้มากตัวเดียวเลขหนึ่งได้ค่ะผู้ชมงวดนี้เพิ่นได้ให้หามานำเนาะ อันนี้ก็เป็นของน้องจ๋านะคะต่องวดวันที่ยี่สิบสามนะคะ เนี่ยเพิ่นให้มาอันเด่นหกหนึ่งอันสองหนึ่งแปดหนึ่ง กับอ่าเด่นหาร่องหนึ่งนะคะห้าก็มีห้าสี่ห้าแปดห้าเก้านะคะ สองนะคะก็มีสองหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งนะคะ อ่าท่านผู้ชมนะคะก็พิจารณานะคะคัดกรองอ่าว่า เลขของแต่ละเซียนนะคะ อาจะให้แนวทางมาเลขเด่นตัวไหนนะคะโอ้เซียนข่อยก็เลยปวดหัว นะคะเป็นกำลังใจให้ให้เซียนพร้อมนะคะท่านผู้ชมเนาะ เหลือแต่ของเซียนใบเซียนใบงวดนี้ กุ้มหน้าอกแล้วนะคะผู้ชมก็มาดูเหลือของเซียนใบก็ของพอหิ้งนะคะยังไม่ได้มานะคะเราก็ มาดูคลิปต่อๆไปนะคะอันนี้เป็นของน้องจ๋านะคะชุดเด็ด แอดมินก็จะคัดเน้นๆมาให้นะคะคัดคัดตัวเด่น เด่นๆชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมเนาะ สวัสดีค่ะนะคะ